หนาวนี้ชวนไปเที่ยวที่ปางอุ๋ง แม่ฮ่องสอน ซึ่งเปิดให้เข้าเที่ยวและพักแรมได้แล้ว ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นมา นายเกียรติศักดิ์ วังวล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา-น้ำตกผาเสื่อ เปิดเผยว่า ปางอุ๋งเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นมา โดยได้มีการจัดระเบียบลานจอดรถ ลดจำนวนเต็นท์ให้น้อยลง เพื่อลดความแออัดของนักท่องเที่ยว รวมถึงเปิดให้จองผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และระบบออนไลน์ของหน่วยงานอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา-น้ำตกผาเสื่อ สำหรับการจองเต็นท์ นักท่องเที่ยวสามารถจองเต็นท์ได้โดยตรงที่อุทยาน ผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือทางออนไลน์ โดยทางอุทยานจะเป็นผู้กำหนดจุดกางเต็นท์ให้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านความปลอดภัยในปีนี้ จะได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ก็สำหรับแหล่งท่องเที่ยวปางอุ๋งนะครับ ในอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อนะครับ ก็ทางอุทยานเองนะครับ ก็ได้มีการปิดให้ฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึง 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็เราก็ได้มีการเปิดการท่องเที่ยวและพักแรมแล้วนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวปางอุ๋ง เข้ามาท่องเที่ยวแบบไปกลับ หรือการจองพื้นที่เพื่อการพักแรมในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวปางอุ๋งนะครับ ก็สามารถนะครับจองพื้นที่ลานกางเต็นท์นะครับ กับทางเว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ในกรณีวันท่องเที่ยวนะครับ ที่นักท่องเที่ยวมีประสงค์เดินทางมานะครับ ก็ถ้าพื้นที่ลานกางเต็นท์ไม่เต็มจากระบบการจองผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถ walk in นะครับ เข้าไปสอบถามในด่านของเจ้าหน้าที่ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนั้นในวันนั้นได้เลยนะครับ ก็หากมีที่พื้นที่ว่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปประสานนะครับ แล้วก็เข้าไปพักแรมได้นะครับ ได้เลยครับ
ปางอุ๋งมีสภาพภูมิประเทศเป็นทิวเขาสูงสลับซับซ้อน มีอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบที่ล้อมรอบไปด้วยป่าสนสองใบและสนสามใบ รวมถึงดอกไม้เมืองหนาว ช่วงเช้าจะเห็นหมอกหนาลอยอยู่บนผืนน้ำ มีหงส์ขาวและหงส์ดำเป็นฉากหลัง อากาศเย็นสบาย และบรรยากาศโรแมนติก สวยงาม จนถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยม คือการล่องแพชมวิวและบรรยากาศโดยรอบของปางอุ๋ง นอกจากปางอุ๋งแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงที่สวยงามน่าสนใจ เช่น ถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อ พระตำหนักปางตอง และบ้านรักไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082 191 1746